เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โต๊ะงานสีชิ่งโต๊ะสนุกเกอร์ใหม่ ขนาดหกคูณสิบสองฟุต ชุดนี้ส่งจังหวัดจันทบุรีครับผม อุปกรณ์อุปกรณ์แข่งขันมาเลย ยางชิ่งนอตเทิลลูก หนึ่ง จี ผ้าคิวคู่ หกแปดหนึ่งหนึ่ง พร้อมส่งพร้อมเดินทาง วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แจ่มๆนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อได้เลย
โอ้โห ไต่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 เฮ้ยทำไมมันเปิดระบบไฟแล้วเหรอวะทำไมมันขึ้นจอแค่นี้วะ
ใช่
กูเบาไว้เหรอวะ
เปิดไฟแล้ว
กูเบาไว้นี่หว่า เดี๋ยวนะ มานี่พอแล้ว สว่างมากก็ เบื่อพวกทำ story ไอ้พวกติดติดติดอะไรนะโซเชียล เปล่าด่าเขาไปเราทำไม่เป็นไม่ใช่หรอ <laughs> เราทำเองไม่เป็น
โต๊ะสนุกเกอร์ใหม่หินชนวนนอกครับ จากทาง JST Snooker อันนี้เป็นพื้นหินชนวนนอกนะครับ โครงใหม่สร้างใหม่ทุกทุกชิ้นครับ ให้ดูเนื้อหินก่อน อันนี้เราเช็ดนะครับกำลังแห้งไล่แห้งอยู่ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ วันๆไม่ทำอะไรแล้วครับ อยู่แค่นี้นะครับ
สเต็ปเดิมครับคนอย่างผม อันนี้คือช่างใหญ่ประจำโรงงาน
สนใจสั่งได้ พูดไม่ค่อยเก่งครับ แต่คุณภาพเต็มเปี่ยมแน่นอน ค่อยๆดู แล้วค่อยตัดสินใจครับ อ่ะเดี๋ยวดูตอนจบทีเดียวเลยครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โต๊ะสนุกเกอร์ใหม่ ขนาดหกคูณสิบสองฟุต พร้อมอุปกรณ์ Full Option นี่ ไม้เลสสไลด์ ลูกสนุก ชอล์กหนึ่งโหล พีไลน์ ลูกสนุกเกอร์ หนึ่ง จี ผ้าคลุมแปรงปัด พร้อมไม้เลส ตะขอ เออดูรอบโต๊ะครับผม สีทอง รุ่นนี้เป็นโต๊ะใหม่มือหนึ่ง พื้นหินชนวนครับผม ของทางร้านเอง JST SNOOKER วันนี้เรามาติดตั้งที่สวนทุเรียนที่จังหวัดจันทบุรีครับ นี่ครับผม ตัวนี้ผ้าอย่างดีลูก หนึ่ง จี ผ้าคิวคู่ครับผม ก็จะเสร็จดึกหน่อยครับวันนี้ เสร็จดึกแต่คุณภาพเหมือนเดิม ดูรอบโต๊ะกันครับ งาน นี่ลูกค้ามาตั้งที่ ที่โกดังเลยครับ ดูภาพโดยรวมเนาะ ชึบ พึบ งานสวยขนาดไหน ผมลืมให้ดูผ้าสักหลาด ดูผ้าสักหลาด โอเคครับ